มีฝรั่งคนหนึ่ง ออกจะเป็นคนแปลกๆ แกเป็นคนชอบไต่ลวด ไม่ใช่ไต่ลวดธรรมดานะ ไต่ลวดแบบ บนที่สูง แล้วก็วีรกรรม อันหนึ่งที่ ทำให้มีชื่อเสียงก็คือว่า ไปไต่ลวดบนยอดตึก World Trade Center ไอ้ตึกนี้มีชื่อมากเพราะว่า เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลกมา และตอนหลังก็ถูกระเบิดถูกวินาศกรรมด้วยเครื่องบินที่เราคงได้ยินว่ามีเครื่องบินไปชนกับตึกเมื่อ7ปีก่อนจนกระทั่งตึกมันพังคลือลงมา อันนั้นคือตึก World Trade ฝรั่งคนนี้แกก็มีความฝันตั้งแต่วัยรุ่นแล้วว่าถ้าตึกนี้สร้างเสร็จนะก็อยากจะขึ้นไป เดินไต่ลวดที่ขึงระหว่าง ยอดตึกสองตึกนี้เพราะตึก World Trade มันเป็นตึกแฝดตึกคู่ห่างกันประมาณสักอาจจะ200เมตรได้ แล้วแกก็ทำได้ สำเร็จ อุตส่าห์ลักลอบขึ้นไป บนตึกขณะที่เขากำลังก่อสร้างเกือบจะเสร็จแล้ว ตึกนี้มันเป็นตึกที่ เป็นความใฝ่ฝันของแกเพราะว่ามันอันที่หนึ่งมันสูงอันที่สอง ยอดตึกมันเสมอกันพอดีเลย เพราะว่าคนสร้างก็ต้องการให้ตึกมันเท่ากันสูงเท่ากัน ขึ้นไปถึงยอดตึกแล้วก็ เอาลูกธนูยิงเข้าไป ติดลูกธนูนั้นปลายลูกธนูก็ติดลวด ลูกธนูมันก็ ทำให้เขาสามารถจะขึงลวดระหว่างสองยอดตึกได้ แล้วเขาก็เดิน บนเส้นลวดนั้นนะ มีไม้สูงไม้ยาวๆอยู่สำหรับเอาไว้จับเพื่อเลี้ยงตัว มันเป็นคนที่ เรียกว่ากล้ามากเพราะว่าถ้าตกมาก็ตาย และคิดดูนะอยู่บนยอดตึกซึ่งสูงขนาด300เมตรได้มั้ง ลมก็แรง แต่เขาก็เดินบน เส้นลวดนั่นนะ ไม่ใช่เดินครั้งเดียวด้วยนะเดินกลับไปกลับมา ตำรวจก็ พอได้รับแจ้งข่าวก็ขึ้นไปบนยอดตึกเพื่อคว้าเขาพอเขาเดิน มาเกิดไปถึงยอดตึกตำรวจเกิดจะคว้าไว้ได้เขาก็เดินกลับเหมือนกับเดินเล่นอย่างนั้นนะ ก็เดินอยู่หลายครั้ง ในที่สุดก็เดินจนเบื่อแล้วก็เดินไปให้ตำรวจจับอันนี้ก็เกิดขึ้นเมื่อ30 ปีมาแล้วนะ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขามีชื่อเสียงมาก แล้วก็เขาก็เล่าความรู้สึกของเขา ในขณะที่เขาเดิน บนเส้นลวด ยอดตึก World Trade ว่า ตอนที่เขาเดินไม่ได้คิดอะไรเลยใจ มันสนใจแต่ว่า เท้าทั้งสองข้าง เวลาก้าวเดินก็ให้เท้าแต่ละก้าวนี่ มันเดินอยู่บนเส้นลวด สนใจแต่ว่าทำไงจะให้เท้าอีกข้างหนึ่งเนี่ยมันขยับก้าวไปอีกอยู่ข้างหน้าเท้าอีกข้างหนึ่ง ให้คิดแค่นี้แหละ ก็เรียกว่าเป็นปัจจุบันล้วนๆเลย แล้วเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงนะมันเพียงแค่อยากทำไม่ได้คิดว่าทำแล้วจะมีชื่อเสียงจะมีเงินทองอะไร แล้วก็พอเหตุการณ์ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน ก็มีคนถามเขาว่า เมื่อนึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่น่าภาคภูมิใจหรือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาหรือเปล่าเพราะเป็นช่วงที่เขามีชื่อเสียงมาก เพราะมันไม่น่าจะมีใครทำได้นะเดินบนยอดตึกเนี่ยบนเส้นลวดเขาบอกว่าก็ไม่เขาบอกว่าเวลาที่ดีที่สุดก็คือวันนี้แหละ วันนี้แหละคือเวลาที่ดีที่สุดไม่ใช่เมื่อ30 ปีที่แล้วที่เขาเคยทำวีรกรรมจนเป็นที่ยกย่องทุกวันนี้เขายังไต่ลวดอยู่แต่ว่าไม่ได้ไต่แบบผิดกฎหมายแล้วก็ไต่โชว์มากกว่าที่ลักลอบทำที่เอาเรื่องนี้มาเล่าก็เพราะว่า สิ่งที่เขาพูดนี่มันก็คล้ายๆกับนักปฏิบัติก็คือว่า เวลาเขาเดินบนเส้นลวดเนี่ยมันเหมือนกับการเดินจงกรมเลย ใจเนี่ย ไม่ได้ออกนอกตัวเลย ใจนี่อยู่กับกาย ใจอยู่เท้า แต่ละก้าวแต่ละก้าว ไม่ได้นึกไปข้างหน้า ว่าถ้าตกไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ไม่ได้นึกถึงผลข้างหน้าว่าถ้าทำสำเร็จ จะมีชื่อเสียงอะไรแค่ไหน ในขณะนั้นนะต้องเรียกว่าจิตคงจะตื่นทีเดียว ความรู้สึกตัวคงจะชัดเพราะว่ามันเป็นอื่นไปไม่ได้ ถ้าใจลอยมันก็ตกหรือว่าถ้าไปเพ่งไปเกรงมากเกินไป มันก็คงเสียสมดุล ก็คงจะตกมาได้ง่ายๆ แต่ว่า สำหรับเขานี่ การอยู่กับแต่ละก้าวแต่ละก้าวเนี่ย คือเคล็ดลับความสำเร็จของการทำในสิ่งที่ประหลาดของเขา คือไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปกว่าก้าวแต่ละก้าวเลย แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรที่นอกไปจากตัวเองนอกไปจาก กายของตัว แล้วก็ ที่เขาพูดอีกอย่างนึงก็คือว่า มันไม่ใช่อดีตที่เขาประสบความสำเร็จที่เป็นเวลาที่เขารู้สึกว่ามันสำคัญคนธรรมดาเนี่ย เวลาได้ประสบความสำเร็จแล้วเวลานั้นผ่านพ้นไป ใจมันก็มักจะคิดถึงว่านั่นแหละคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฉัน อย่างประธานาธิบดีคลินตันซึ่งเขาได้เป็นประธานาธิบดีถึง8ปี แล้วก็เขาออกจากตำแหน่งมา 7-8 ปีแล้ว เขาเคยบอกว่าเมื่อเร็วๆเนี่ยบอกว่า เมื่อตอนผมเป็นประธานาธิบดี ผมไปที่ไหนเวลาเดินเข้าห้องก็จะมีเสียงเพลงบรรเลง ถ้าเป็นแบบเมืองไทยก็เหมือนกับบรรเลงเพลงมหาฤกษ์มหาชัยนั่นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเข้าไปที่ไหนมันก็ไม่มีเพลงบรรเลงอีกแล้ว ผมบางทีผมไม่รู้เลยผมอยู่ที่ไหนกันแน่ หรือเขาพูดเนี่ยน้ำเสียงมันก็ว่ายังมีความอาลัย ในช่วงเมื่อที่เขาเป็นประธานาธิบดี ยังหวนหาอาลัยวันคืนเก่าๆอยู่น้ำเสียงของเขาแต่ฝรั่งคนนี้ที่พูดที่ว่าเป็นนักไต่ลวดนี่ เขาบอกเวลาที่ดีที่สุดก็คือวันนี้ไม่ใช่เมื่อวานไม่ใช่วันที่เขา เดินไต่ลวดบนยอดตึก อันนี้ก็ตรงกับนะหลักทางพระพุทธศาสนาเลยว่าไม่มีวันไหนที่สำคัญที่สุดเท่ากับวันนี้ ไม่ใช่เมื่อวานแล้วก็ไม่ใช่พรุ่งนี้ ก็ไม่มีขณะอะไรที่สำคัญที่สุดเท่ากับขณะ ที่เรากำลังหายใจเข้าและออกอยู่นี้ แต่ว่าไปแล้วชีวิตคนเราเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากการเดินบนเส้นลวดนะ เพราะว่าถ้าพลาดก็อาจจะมีอันเป็นไปขึ้นมา แล้วคนเราก็มีสิทธิ์ที่จะมีอันเป็นไปได้ตลอดเวลา อยู่ดีๆก็อาจจะเป็นลมแล้วก็ หมดลมไปดื้อๆหรือว่ากำลังนั่งรถอยู่ดีๆ ก็มี รถมาชนข้างหลัง มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนมอเตอร์ไซค์อยู่ เสร็จแล้วก็ขณะที่แล่นผ่าน รถคันหนึ่งที่กำลังจอดอยู่ รถคันนั้นก็คนขับก็เปิดประตูมาพอดี ประตูมันก็ไปเกี่ยวกับเสื้อของผู้หญิงที่ซ้อนรถมอเตอร์ไซค์นั้น ทำให้ตกลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ แล้วรถ10 ล้อที่ตามมาข้างหลัง มันก็เบรกไม่ทัน ก็เลยทำให้ เขาต้องเสียชีวิตลง เหตุการณ์มันเร็วมาก แค่ 1-2 วินาทีเท่านั้นแหละ ในขณะนั้นเขาอาจจะกำลังคิดถึงลูกคิดถึงใครต่อใคร แต่ว่าภายในช่วง2 วินาทีทุกอย่างก็เร็วจนกระทั่ง อาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองก่อนที่จะหมดล้นไว้ซ้ำ ชีวิตของคนเรานี่มันไม่ต่างจากการเดินบนเส้นลวด และสิ่งที่ควรจะทำก็คือการที่เรามีสติ ในแต่ละขณะแต่ละขณะให้ดีที่สุด เหมือนกับที่เขา มีสติกับการก้าวเดินแต่ละก้าว การที่เดินอย่างนั้นเนี่ยนะ มันก็เป็นวิธีหนึ่งในการที่ทำให้เกิดความตื่นตัว และเกิดความรู้สึกตัวที่ชัดแล้วก็มั่นคง ครูบาอาจารย์บางท่านเนี่ยท่านก็จะใช้วิธีนี้แหละก็คือว่าจะไปเดินจงกรมอยู่ใกล้หน้าผา พระป่าหลายบางท่านเนี่ย ท่านจะไปเดินจงกรมอยู่ใกล้หน้าผา ซึ่งมันช่วยทำให้ใจนี่ไม่เผลอเพราะคนเราก็ย่อมกลัวตาย แต่ถ้าเรารู้จักใช้ความกลัวให้เป็นประโยชน์ มันก็ปลุกความรู้สึกตัวให้เกิดมีขึ้นได้ ท่านก็ใช้เงื่อนไขแบบนี้แหละนะ มาเป็นการปลุกแล้วก็สร้างความรู้สึกตัวให้มีขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องไปบังคับจิต แต่จิตมันทำงานของมันเอง อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไม มีบางคนเนี่ยบรรลุธรรมได้ขณะที่เดิน ขณะที่อยู่บนปลายไม้ที่ใช้ไต่ลวด ในสมัยพุทธกาลนี่มีคนหนึ่งเป็นฆราวาส ก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยขณะที่อยู่บนยอดไม้นี่แหละ ก็จะเป็นนักกายกรรมแล้วก็เพลินได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ ในขณะนั้นจิตที่มันตื่นเต็มที่เนี่ยเนื่องจากอยู่บน จุดที่ล่อแหลมคือบนปลายไม้ที่ใช้ไต่ลวดเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญญารู้ธรรมทันทีเลยฉับพลันมากก็เป็นกรณีที่แปลกนะที่บรรลุธรรมในท่าที่เรียกว่าพิสดารมาก นะแต่มันก็เป็นไปได้เพราะว่า ในเงื่อนไขแบบนั้นเนี่ยนะจิตมันตื่นจิตมัน มีสติอยู่เต็มที่ ฉะนั้นถ้าเราจริงๆแล้วเวลาการเจริญสติเนี่ยบางทีพระพุทธองค์ก็เปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราเดินทูลหม้อที่มี น้ำมัน ลองนึกภาพว่าเราเดินแล้วก็ทูลหม้อที่มีน้ำมันเนี่ยซึ่งมันปริ่มมากเลย หม้อจะตกเมื่อไหร่ก็ได้หรือว่าน้ำนี่มันจะไหลออกมาเมื่อไหร่ก็ได้ คนที่เดินนี่ต้องเดินอย่างมีสติมาก พระพุทธองค์ก็บอกว่าเนี่ยให้เรา รักษาใจของเราแบบนั้นแหละก็คือมีความระวังตัวตลอดเวลา อันนี้ก็คงไม่ต่างจากการเดินบนเส้นลวด เวลาการปฏิบัติเนี่ยนะถ้าเราลองรักษาใจแบบนี้ดูบ้าง โดยเฉพาะการให้ความสำคัญ ในแต่ละช่วงแต่ละขณะคือบางทีการปฏิบัติธรรมนี่มันก็โดยเฉพาะการเดินจงกรมการสร้างจังหวะ มันก็น่าเบื่อนะ มันก็น่าเบื่อแล้วคนที่ตั้งใจว่าจะทำอย่างนี้เนี่ย7 วัน 1 เดือน บางทีทำแค่วันแรก2วันแรกก็ท้อซะแล้ว เพราะว่ามันน่าเบื่อ แต่ถ้าเกิดว่า เราวางจิตวางใจเสียใหม่ว่า เมื่อเราเดิน เราก็จะทำชั่วโมงนี้ให้ดีที่สุดหรือว่าเราจะทำเช้านี้ให้ดีที่สุด จะไม่คิดเลยไปกว่า เช้านี้หรือไม่คิดเลยไปกว่าวันนี้เพราะถ้าคิดเลยจากวันนี้ไปโอ้มันเลยต้อง2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์กว่าจะเสร็จหรือว่าต้องอีกต้อง 5-6 วันกว่าจะเสร็จพอมันคิดเท่านี้แหละใจก็ฝ่อแล้วเพราะว่ามันรู้สึกว่าโอ้ยต้องหลายวัน ในความรู้สึกแต่ละชั่วโมงแต่ละชั่วโมงมันผ่านไปนานเหลือเกิน ถ้าคิดว่าจะต้องทำอย่างนี้ทนอย่างนี้ไปอีก7วันทนอย่างนี้ไปอีก1เดือนนี่คงไม่ไหว แล้วก็ทำให้เราผ่านท้อเลิกปฏิบัติแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มองไปไกลขนาดนั้น เรามองแต่เพียงว่า เช้านี้ฉันก็จะทำให้ดีที่สุด ไม่ต้องไปสนใจตอนบ่ายไม่ต้องไปสนใจวันพรุ่งนี้ เราซอยเวลา เราเรียกว่าซอยปัจจุบันนี้ให้มันสั้นลงสั้นลงสั้นลง1วันก็เป็นปัจจุบันนะ1ชั่วโมงก็เป็นปัจจุบันหรือ1นาทีก็เป็นปัจจุบันได้ถ้าเราซอยในแทนที่จะไปคอยลุ้นให้ ผ่านไปแต่ละวันแต่ละวันดูมันนานนะ9ชั่วโมง10ชั่วโมง ซอยให้เหลือแค่ครึ่งวัน ช่วงเช้าหรือซอยให้เหลือแค่ชั่วโมงนี้ ไม่ต้องคิดอะไรไกล คิดแค่ว่าฉันจะทำชั่วโมงนี้ให้ดีหรือว่าฉันจะทำครึ่งชั่วโมงนี้ให้ดีและถึงเมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากัน ถ้าทำอย่างนี้เนี่ยความทุกข์มันจะลดลงไปเยอะ บางครั้งเวลาชีวิตเราเจอปัญหาหนักๆเนี่ย ซึ่งมันอาจจะรออยู่ข้างหน้าหรือเจองานยากๆที่ต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะทำให้เสร็จเนี่ย พอเราไปคิดถึงเนื้องานคิดไปถึงปัญหาข้างหน้าที่จะต้องเจอแล้วเนี่ยในอีก 2-3 เดือนข้างหน้ามันท้อนะ แล้วคนที่ทำงานแล้วท้อนี่เพราะใจมันไปปักอยู่ตรงนั้นไปอยู่กับเรื่องข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึง มันมาไม่ถึงแต่ใจก็ไปปักก็ทำให้ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่มีความกระตือรือร้น มันท้อซะก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเรา ปรับมุมมองของเราเสียใหม่นะตั้งใจแต่ว่าวันนี้ฉันจะทำให้ดีที่สุดพรุ่งนี้เป็นยังไงค่อยว่ากันเมื่อถึง ตอนเช้า แต่ฉันจะทำวันนี้ให้ดีที่สุด กำหนดใจของเราให้รับรู้ให้คำนึงแต่เฉพาะเช้านี้ ชั่วโมงนี้แล้วเราก็จะพบว่ามันก็ผ่านไปได้นะเวลา และพอทำไปได้สักถึงจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นแล้วก็ได้ เมื่อคนที่จะบวชนะถ้าคิดว่าตั้งใจบวชตลอดชีวิตนี่มันโห มันกลายเป็นเรื่องหนักมากเลยนะตลอดชีวิตมาถึง20ปี30ปี แต่ถ้าลองคิดว่า อย่าเพิ่งไปมองถึงขนาดนั้นเอาแค่ว่าปีหนึ่งให้ได้ซะก่อนหรือว่าซอยให้มันย่อยหรือแค่ว่าเอา ให้ได้สัก6เดือนพรรษาหนึ่งพ้นพรรษาแล้วค่อยว่ากันอีกที มันก็มีกำลังใจนะ อันนี้มันจะใช้ได้สำหรับเวลาเราเจองานยากงานหนักหรือสิ่งที่ต้องใช้เวลานานหรือเวลาเจอปัญหาที่มันรอคอยอยู่ข้างหน้าแต่เนื่องจากคนเราเนี่ย ใจมันไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ ก็มักจะไปอยู่กับอดีตหรือไม่ก็อนาคต พอไปอยู่กับอนาคตไปอยู่กับสิ่งที่มาไม่ถึงแล้วเจอ ปัญหาที่มารออยู่ มันท้อเลยนะ นั้น นะอยากจะให้เราเนี่ยทำอย่าง นักไต่ลวดคนเนี้ยนะ เราเดินอยู่บนเส้นลวดนะ ไม่ต้องคิดอะไรไกลเลย คิดแต่ละก้าวคิดถึงแต่ละก้าวทำแต่ละก้าวให้ดีให้ดีให้ดีแล้วมันไปถึงเองตรงกันข้ามถ้าคิดไกลเนี่ย ตัวอยู่ตรงกลางลวดแต่ใจนี่คิดไปถึงข้างหน้าแล้วว่า เมื่อไหร่จะถึงยอดหอคอยหรือถึงยอดตึกตรงนั้นแหละจิตมันไหวเลยนะเสียสมดุลทันทีเลย แล้วเราสังเกตดูก็ได้เวลาเรา เดินบนไม้เดินบนแผ่นไม้ที่วางอยู่บนพื้นเนี่ย คนทุกคนก็เดินได้ทั้งนั้นนะเดินบนแผ่นไม้ที่วางอยู่บนพื้น แต่ถ้าเกิดยกแผ่นไม้นั้นให้สูงขึ้นประมาณสัก2 เมตร คนไม่กล้าเดินแล้วทั้งที่ก็เป็นแผ่นไม้เดียวกัน แต่ทำไมถึงไม่กล้าเดินเพราะว่ามันสูงที่จริงความสูงมันไม่น่าจะเกี่ยวนะมันน่าจะเกี่ยวว่า ไม้นี่มันแคบหรือกว้างไม้มันก็ กว้างเท่าเดิมนะเดินบนพื้นเนี่ย เดินได้ แต่พอเดินบนที่สูง2 เมตร3 เมตรหรือยิ่ง5 เมตรเนี่ยไม่กล้า ไม่ใช่เพราะไม้มันแคบแต่เพราะใจมันไปนึกแล้วไปกังวลแล้ว มองไปข้างล่างเห็นว่าโอ้มันสูงกลัวใจมันไหว เนี่ยคนเรามันมีปัญหาก็ตรงที่ใจนี่แหละถ้าใจวางไว้ไม่เป็นหรือมองไม่ถูกเนี่ย เดินบนไม้ที่อยู่สูงแต่มองมาข้างล่างเนี่ย ก็เสร็จอย่างผู้ชายคนนี้เนี่ย เวลาแกมองเวลาแกเดินบนลวดเนี่ยตามองไปข้างหน้านะไม่ได้มองลงต่ำไม่ได้มองมาที่เท้า ตานี่ทอดไปไกลๆเลย แต่ว่าใจเนี่ยจะอยู่ตรงเท้าแต่ละก้าวแต่ละก้าวเท่านั้นแหละ เพราะความทุกข์ของคนเราเนี่ยที่มันทำให้จิตใจหวั่นไหว ไม่ว่าจะอยู่บนลวด หรืออยู่บนชีวิตประจำวันซึ่งบางครั้งมันก็ไม่ต่างจากการเดินบนเส้นลวดเนี่ย มันก็เพราะใจเรา มันไม่สามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ ไปอยู่กับอดีตไปอยู่กับอนาคต และจิตใจก็เลยไหว เราลองฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด โดยเพราะในยามที่ความทุกข์มัน ดูเหมือนว่าจะรออยู่ข้างหน้าหรือว่าความยากลำบากยังอยู่อีกไกล อย่าไปสนใจว่าเมื่อไหร่มันจะเสร็จเมื่อไหร่มันจะผ่านไป เราทำแค่วันนี้ชั่วโมงนี้ให้ดีที่สุด แล้วมันก็จะราบรื่นเอง มันก็ไม่ต่างจากเดินทางไกลเดินทางไกลเนี่ย มันจะกี่ร้อยกี่พันกิโลเมตรก็แล้วแต่ แต่ว่านักเดินที่มีความสามารถเนี่ยหรือนักเดินที่แท้เนี่ยเขาจะสนใจ แค่แต่ละก้าวแต่ละก้าวเท่านั้นแหละอย่างเดินธรรมยาตราเนี่ยก็พยายามบอกนะว่าอย่าไปสนใจว่ามันเดินไกลแค่ไหน วางใจให้รับรู้หรือว่าใส่ใจแต่เฉพาะแต่ละก้าวแต่ละก้าวหรือว่าทำให้ ชั่วโมงนี้ดีที่สุด สนใจแต่ชั่วโมงนี้สนใจแต่แค่5 นาที10 นาทีข้างหน้าเนี่ยหรือว่าสนใจให้ดีที่สุดคือสนใจในแต่ละก้าวแต่ละก้าว แล้วมันไปถึงเองมันไปถึงเองแต่พวกที่เดินไม่ไหวนี่ก็เพราะว่าใจมันไปอยู่ข้างหน้าแล้ว กายมันไหวนะแต่ใจมันท้อ เพราะไปคิดถึงข้างหน้า ไปคิดถึงเส้นทางอีกไกลที่ต้องลำบากต้องเจอแดดเผาสารพัด การที่เรา นะมีสติรู้สึกตัว มันเกิดขึ้นได้จากการที่เราอยู่กับปัจจุบัน และเมื่อเรามีความรู้สึกตัว เราก็อยู่กับปัจจุบันได้ดีขึ้นมันเกื้อกูลกัน ไม่ลืมกายไม่ลืมใจ ก็รู้สึกตัว แต่เราจะหมดความรู้สึกตัวเมื่อเราลืมกายลืมใจแล้วที่เราลืมกายลืมใจเพราะเราเข้าไปในความคิด เข้าไปในความคิดมันก็ไม่หนีจากเรื่องของอดีตกับอนาคต แล้วพอนึกถึงเรื่องอดีตหรืออนาคตใจแล้วก็ไปยึดตรงนั้น พอใจแล้วไปยึดตรงนั้นบางทีมันทำให้เรา ปฏิเสธกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันยกตัวอย่างเช่นเรา ต้องเดินไกล พอนึกถึงว่าจะต้องเดินอีกเป็น10กิโลหรือว่าจะต้องเดินอีกเป็น 7-8 วัน10 วัน 20 วันในกรณีที่เป็นการเดินทางไกล พอไปยึดตรงนั้นเนี่ย มันก็ ยอมรับกับสภาพหรือระยะทางที่เราเดินมาแล้วไม่ไหว โอ้เดินมาได้แค่ 4-5 กิโลเท่านั้นเอง นี่เรากำลังเดินกิโลที่6แต่ว่าอีกต้อง90กิโลอีกต้อง 200-300 กิโล มันจะรู้สึกปฏิเสธกับปัจจุบันทันทีเลยนะ พอรู้สึกว่าปัจจุบันคือ6กิโลหรือกิโลเมตรที่6นี่มันสั้นเหลือเกิน มันยังเทียบไม่ได้กับเส้นทางข้างหน้า และความทุกข์ของคนเราเกิดจากการที่เราไปยึดกับอดีตหรืออนาคตและปฏิเสธปัจจุบันไม่ยอมรับปัจจุบัน ที่คนเราเวลาของหายนะสูญเสียคนรักแล้วก็ทุกข์เนี่ย ก็เพราะว่ามันไปยึดติดกับสิ่งที่สูญเสียไปแล้วแล้วก็ยอมรับปัจจุบันไม่ได้ว่าสิ่งนั้นคนนั้น ไม่ได้อยู่กับเราแล้ว หรือว่าเคยมีตำแหน่งสูงๆเคยยิ่งใหญ่เสร็จแล้วในสุดก็หมดจากอำนาจใจมันก็ยังหวนคิดถึงวันคืนเก่าๆแล้วก็ เคลิ้มคล้อยอยู่กับตรงนั้นแหละ เมื่อไปยึดกับอดีตที่หอมหวานมันก็เลยยอมรับปัจจุบันไม่ได้ที่ไม่มีชื่อเสียงไม่มีตำแหน่งไม่มีอำนาจเหมือนเมื่อก่อน ยึดติดอดีต ก็เลยทำให้ยอมรับปัจจุบันไม่ได้ อดีตเราเคยมีชื่อเสียงเคยทำกิจการใหญ่โตประสบความสำเร็จแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ธุรกิจมีหนี้สินสารพัดใจมันยอมรับปัจจุบันไม่ได้เพราะมันยังไปหวนคิดนะถึงวันคืนเก่าๆที่ ยิ่งใหญ่ที่ประสบความสำเร็จแต่ทันทีที่เราเปิดใจรับปัจจุบันได้ยอมรับมันได้อะไรจะเกิดก็เกิด ไม่ไปหวนหาอะไรสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ไม่ไปบ่นว่าทำไมถึงต้องเป็นฉันทำไมถึงต้องเป็นตอนนี้ ทันทีที่จิตมันเลิกบ่น จิตก็จะยอมรับปัจจุบันได้และเมื่อจิตยอมรับปัจจุบันได้มันก็เลิกดิ้น เมื่อเลิกดิ้นจิตมันก็จะนิ่งพอนิ่งแล้วก็จะรู้ได้ว่า มันก็ไม่ได้เหลือบากกว่าแรง ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยถ้าหากว่าจิตมันไม่ยอมรับเนี่ยมันทุกข์ นับตั้งแต่เรื่องเล็กเรื่องน้อยเช่นมีสิวเห็นหน้าตัวเองบนกระจกแล้วมันมีสิวยอมรับตัวเองไม่ได้ หรือว่าเจอรถติด เจอไฟแดง มันยอมรับไม่ได้ว่า นี่คือความจริง และที่ยอมรับไม่ได้ส่วนหนึ่งเพราะใจมันเร่งใจมันคิดจะไปให้ถึงไวๆใจมันไปอยู่ข้างหน้าแล้ว เจอไฟแดงนี่มันหงุดหงิดมันโมโหขึ้นมาทันทีเพราะใจมันไม่ยอมรับความจริงที่เกิดข้างหน้า เรื่องแค่นี้นะเราก็เห็นได้เลยว่า มันก็ทำให้เราทุกข์ได้ทันทีที่ใจเราไม่ยอมรับแต่ถ้าใจเรามองมันธรรมดา ใจเรายอมรับมันได้เนี่ย ไม่ต้องไปบ่นไม่ต้องไปโวยวาย พอเราเลิกบ่นเลิกโวยวาย มันก็รู้สึกว่าการที่รถติดหรือมีไฟแดงมันก็ธรรมดา ไม่ทุรนทุรายอะไร เราต้องฝึกใจที่จะยอมรับกับปัจจุบันที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าให้ได้ อย่าไปถามอย่าไปสงสัยว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้น เพราะว่าสงสัยยังไงหาคำตอบยังไงมันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ปัจจุบัน มันเปลี่ยนแปลงไปได้ เช่นรถติดเนี่ยนะแทนที่จะบ่นว่าโอ้โหเพราะไอ้รถคันนี้นะมันไอ้รถคันข้างหน้านี่มันขับช้าก็เลยทำให้เราต้องชะลอรถก็เลยทำให้ต้องไปติดไฟแดง คิดอย่างนี้ไม่มีประโยชน์เพราะว่า ตอนนี้รถมันติดอยู่แล้วอะไฟแดงมันเกิดกับเราแล้วหรือเจ็บป่วยเวลาเจ็บมาบ่นโอ้ไม่น่าเลยถ้าตอนนั้นฉันออกกำลังกายถ้าฉันกินอาหารถูกต้องหรือว่า ถ้าหากว่าคนทำครัวเขาใส่ใจทำอาหารได้ดีกว่านี้ฉันคงไม่เป็นอย่างนี้นะ มันไม่มีประโยชน์มันป่วยการที่จะไปบ่นที่จะไปโทษใคร หรือจะไป บ่นว่าทำไมต้องเป็นฉันนะก็ตอนนี้มันป่วยแล้วอะ หน้าที่ของเราคือว่า ยอมรับว่ามันเกิดขึ้น แล้วก็ลองหาแล้วค่อยแทนที่จะปล่อยใจให้ทุกข์ก็มาคิดว่าแล้วเราจะแก้มันยังไง ถ้ามันแก้ได้ก็แก้ถ้ามันแก้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับว่ามันแก้ไม่ได้ เหมือนกับสูญเสียใครไปสักคนหนึ่งตายจากไปอันนั้นมันก็แก้ไม่ได้ไม่สามารถเอาชีวิตเขาฟื้นคืนมาได้ ก็ต้องยอมรับไม่มีอะไรที่จะทำได้มากกว่านั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องความเจ็บป่วยมันก็ยังพอจะ แก้ไขอะไรได้ แต่ต้องเริ่มต้นจากการที่ยอมรับความจริงเสียก่อนว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราแล้ว อย่าไป ปฏิเสธอย่าไปผลักไสอย่าไป โทษโน่นโทษนี่ หรือแม้แต่ไปรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม มันไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยมันไม่เป็นธรรมเลยบางทีคนได้งานมาทำไมต้องเป็นงานนี้ทำไมคนอื่นทำไมต้องเป็นฉัน คิดแบบนี้บ่นแบบนี้มันไม่ได้ช่วยทำให้ทำงานอย่างมีความสุขได้เลย มันก็จะทำให้ใจนี้ปฏิเสธ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยไม่น่าเลย แต่ถ้าเราลองพลิกหมายช่างมันช่างมัน นะหรือว่าทนได้สบายมาก พอใจมันพลิกใหม่จากคำว่าไม่น่าเลยไม่น่าเลยเนี่ยมาเป็นว่าทนได้สบายมาก ทนได้สบายมาก หายใจเข้าทนได้หายใจออกสบายมากหรือว่าช่างมันช่างมัน ใจมันจะยอมรับได้มากขึ้น พอใจมันยอมรับแล้วคราวนี้แหละไอ้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาทันทีเลย มันอยู่ที่ใจนะที่ใจเราดิ้นหรือเปล่า ใจเราปฏิเสธกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นหรือเปล่า ความทุกข์มันเกิดจากจิตที่ดิ้นและที่ดิ้นเพราะหนึ่ง มันดิ้นเพื่อจะได้ครอบครองหรือไม่ก็ดิ้นเพื่อจะผลักไสออกไปมีแค่สองอย่างเท่านั้นแหละถ้าอยากได้ก็ดิ้นเพื่อจะได้มากๆแต่ถ้าไม่ชอบมันดิ้นเพื่อจะผลักออกไปให้ไกลๆแต่ถ้าเรา ฉลาดเราก็จะรู้ว่าการดิ้น ไม่ว่าดิ้นในทางใดมันทุกข์ทั้งนั้น แต่ทันทีที่เรายอมรับมันได้จิตมันก็นิ่งและเมื่อนิ่งแล้วเนี่ยมันก็เป็นสุขโดยตัวมันเองแม้จะอยู่ท่ามกลางความเจ็บความป่วย แม้ว่าของที่หายังไม่ได้คืน แต่ใจมันก็เป็นสุขแล้วในปัจจุบันความสุขมันมีอยู่แล้วในปัจจุบันปัจจุบันแต่ละขณะแต่ละขณะ เหมือนกับคนที่เขาไต่บนลวดเนี่ย ถ้าเขาอยู่กับแต่ละก้าวแต่ละก้าวนี่เขาไม่ทุกข์เลยนะ แต่ถ้าใจมันนึกไปถึง นอกตัวนึกไปถึงข้างล่าง300 เมตรข้างล่างโอ้ จิตมันพลิกจิตมันไหวจิตมันทุกข์ทันทีเลยกลัว แต่ถ้าไปอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยนะความรู้สึกตัวจะขึ้นมาจะเข้ามาครองใจ แล้วความสงบหรือว่าความสุขมันก็ เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นเอง แต่พอ จิตมัน คิดออกไปนอกตัวนะ มันดิ้นแล้วดิ้นเพราะความกลัว ดิ้นเพราะความประมาทหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้เราเนี่ยเห็นคุณค่าของปัจจุบัน ให้ได้นะพยายามให้อยู่กับปัจจุบันในแต่ละขณะแต่ละขณะให้ดีที่สุด ส่วนเรื่องข้างหน้าแล้วเนี่ยให้เราวางใจว่า ถ้าใจเรามีสติ ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเนี่ย ข้างหน้ามันก็จะคลี่คลายไปเอง ให้ตระหนักว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือวันนี้ ไม่ใช่อดีตที่ผ่านมาแล้วก็ไม่ต้องไปรออนาคตทำวันนี้ให้ดีที่สุดทำชั่วโมงนี้ให้ดีที่สุดทำนาทีนี้ให้ดีที่สุด แล้วก็ทำวินาทีนี้ให้ดีที่สุดเนี่ยทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปเอง